ผมไม่รู้ว่าจะวิ่งวนไปโอเค ไปเลยว้าว โอ้โห ระดับ เออกลมกิน โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค หัว โอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรจะไม่รู้เลย โอเค ก็ผิด รอเลยรอได้เลยโอเค มา โอเค แต่ผมต้องอัปเกรดก่อนนี่แมวใหม่ ผม ผิด ผิด ผมไม่มีตังค์หรอกเฮ้ย โอ เค ไปกันเถอะทุกคน เฮ้ยทุกคน มาติ้ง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  ได้ โอเค มา ผมจะรอไอ้ไฟ รอไฟแมวไปก่อน มาแล้ว มาแล้วแมวที่สวยของผม ไปเลยไปเลยไปเลย ตามไปด้วย ตามเลยโอ้ย มานี่แมวเลย ไป ไม่จากหัว จากขา จากหัวนี่ไปปาก ปากคุณแหลมคม ไม่ใช่แพรเลย ที่แพร โอเค เลยมาเลยเลยมาเลย ได้ เย็ดจะตีบ้านมาตีบ้านมา ตีบ้านมา จะตีบ้านมาตีบ้านมา ตี จะตีจ้ะ เย็ดใหญ่ แมวใหญ่ โอเค ชนะแล้ว ได้มาแล้ว โอเคครับทุกคนจะมีขนส่งสล็อต หยุด เย็ด โบนัส หมุนต่อเลยต่อเลยต่อเลยเอ้ยติดติดติด เออ โอ้ว้าว ว่าเออ เครื่องพัง อาหารม่วงโอ้โหโคตร เย็ดนะครับพี่ อาหารแบบผมเยอะขนาดนี้โอ้โห ได้ไหมดิ เฮ้ยได้ฟรี เย็ด เอาเด้ เอา ได้มาแล้วค่ะทุกคน โอเคได้ตังค์ฟรีเว้ย อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดมาโอเคมาเอ๊ะ สั่งไม้ค่ะ สั่งไม่เธอ มีระยะ เอาระยะเลยเอาระยะ มา เฮ้ย301มาเลย โอเคผมมาแล้วโว้อะไรน่ะ เอี้ยวเอี้ยวตัวบ้าเนี่ยเอี้ยว ขี้หมาโง่ เอี้ยวไปไกลใช่ไหม ไม่มาเยอะเลย มาเยอะเลย โอเค ไม่ no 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 ตายก็ตาย ตายโย โน โนโน โอ้โห ก็คนนี้เลยครับ โอเคทุกคนผมได้แมวใหม่ โอ เค เย้ อัพเลยอัพเลย โอ้โหอันนี้เลเวล2 เออแต่อาหารเราจะเป็นทาง เฮ้ยเราจะไปเริ่มต้นกันที่ประเทศไทย ไทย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 โอ้โห มันก็น้อยเลย เราจะมาปล่อยอีกขวาที่นี่ โอเคเราจะไป 200เฮ้ย เฮ้ย แก นั่นแหละ จับมันจับมัน จับมันเลย เลยปล่อยไปเลย ปล่อยเลย โอ้ ไอ้แมวลงไปก่อน เอ้ยจับมันจับมันจับมันโอ้ยโอ้โหตาย โอ้ไม่นะ no ไม่ ผมไม่สมบูรณ์ เออ จับ โอ้ โอ้ยดีมากเลยเนี่ยไม่เหลือเจ็บนะไม่เหลือเจ็บนะ อะไรอะไรอะไร อย่า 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 เชื่อไอ้ตะวันไอ้ตะวัน ไอ้ตะวัน อยู่ได้ไง ไม่ประเทศไทยแล้ว